มาคุยกันค่ะวันนี้ วันนี้จะกินไปด้วยคุยไปด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก มัน ประหยัดเวลาดี เวลา ทำอะไร พร้อมกันสองอย่างได้มันก็ดี <laughs> ถ่าย ถ่ายคลิปแล้วก็ได้กินด้วยนะคะ มีลูกสะใภ้เข้ามาดูไหม <laughs> สวัสดีลูกสะใภ้ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อเรื่อง แม่ผัวลูกสะใภ้มาคุยกันนะคะวันนี้ ทำไมถึงเอาเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้มาคุย อืม คิดว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นหัวข้อที่ คนส่วนคนส่วนมากน่าจะ น่าจะ น่าจะต้องต้องใช้หรือเปล่าต้องต้องใช้ต้องมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า <laughs> คนโสดก็ต้องหวังมีคู่ใช่ไหมคะการมีคู่คือการแต่งงานแล้วการแต่งงาน มันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไป มันก็จะต้องมี ญาติพ่อแม่พี่น้องอะไรเขาเยอะแยะเต็มไปหมด แต่เรายังจะไม่คุยกันถึงเรื่องประเด็นของ ญาติพี่น้องอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> เอาแค่พ่อกับแม่เขาก่อน ในฐานะของ ผู้หญิงก็แล้วกันเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะผู้ชายอ่ะ คุณสมบัติหลักๆของผู้ชายเนี่ยใครเขาก็รู้อยู่แล้วว่า จะต้องสามารถที่จะเลี้ยงดู คน คนหนึ่งคนหรืออาจจะสองคนสามคนหลังจากการแต่งงานมีครอบครัวแล้วใช่ไหม แต่สำหรับผู้หญิงล่ะไม่ใช่ว่าคุณเป็นผู้หญิงคุณ เอ่อมีเขาเรียกอะไร มี มีความเป็นผู้หญิงแล้วคุณก็คือคุณจะได้เปรียบไปเสมอมันก็ไม่จริงนะมันก็ไม่ถูกต้องนะคะ จริงไหม <laughs> อันนี้คือเรามาพูดกัน ให้แบบ เขาเรียกอะไรล่ะให้มันแฟร์ๆให้มัน balance กันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย พูดในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงแล้วเราก็มองผู้หญิงด้วยกันนะคะ โอเคปะถ้าเกิดว่าในหัวข้อนี้เป็นผู้ชายมาพูดล่ะ มันก็จะดูเหมือน เขาเรียกอะไรคุณค่าของผู้หญิงมันก็จะลดลงไปอีกระดับหนึ่งแต่คราวนี้เรามาคุยกันในเรื่องหัวข้อนี้ด้วยประเด็นของผู้หญิงด้วยกันที่มองผู้หญิงนะคะ หัวข้อของแม่ผัวกับลูกสะใภ้คืออะไร คุณสมบัติของผู้หญิงโดยทั่วไป คือเหมือนกันหมดคือจะอยากได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็จะไม่ค่อยลด ลดปริมาณความต้องการของตัวเองลง ต่อให้ จะมีอะไรมาแลกเปลี่ยนก็ตาม นี่นี่คือประเด็นหลักของผู้หญิงในหัวความคิดของผู้หญิงโดยทั่วไปนะ อันนี้คือผู้ชายก็ต้องเข้าใจด้วยนะคะว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาคิดแบบนี้กันจริงๆ คือผู้ชายอาจจะมีอารมณ์ที่แบบประมาณว่าอารมณ์อร่วยได้หยวนหยวนนิดนิดหน่อยหน่อยผ่านผ่านปล่อยผ่านอะไรเงี้ย ผู้หญิงก็มีนะคะ อาจจะหยวนหยวนปล่อยผ่านแต่มันไม่ได้ใช่ตลอดไป คือเขาอาจจะปล่อยผ่านคุณไปในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นแหละ พอหลังจากนั้นมาเขาก็จะกลับมาอีก อันนี้คือโดยโดยความคิดโดยเขาเรียกอะไร <laughs> เป็นเอ่อเขาเรียกเป็น นิสัยส่วนตัวของผู้หญิงโดยมากก็แล้วกัน เอาเป็นว่าร้อยคนน่ะ เก้าสิบเก้าคนที่เป็นแบบนี้นะคะ อาจจะมีสักคนหนึ่งที่เขาไม่ได้เป็นแบบนี้คือ เออ มันผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปมันไม่ใช่นะ <laughs> ต่อให้เขาอาจจะรักรักคุณ คุณเป็นลูกชาย คุณ เป็นยอดดวงใจของแม่เหลือเกินนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ในความเป็นผู้หญิงนั้นอ่ะ เขาก็ยังจะมีข้อ ขัดข้อแย้งคุณอยู่ดีในความยินยอมนั้นนะคะ <laughs> คุณจะเอาลูกสะใภ้มาให้แม่น่ะ ประเด็นแรกเลยที่เขามองส่วนมากนะ เขาไม่ได้มองหน้าตานะคะ จำไว้นะ <laughs> แม่ผัวเขาไม่ได้ต้องการลูกสะใภ้สวยค่ะ อันนี้คือประเด็นแรกนะ ต่างกับลูกชายนะคะ ลูกชายที่เขามอง เขาต้องการเมียเนี่ย เขาจะมองที่ความสวยเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ คุณแม่ผัวก็ต้องเข้าใจตรงประเด็นนี้ก่อนนะ แล้วก็ผู้หญิงทุกคนก็ต้องเข้าใจด้วยนะ จริงๆ อันนี้คือเรื่องจริง แม่ผัวเขาไม่ได้ต้องการลูกสะใภ้สวย perfect นะ เดี๋ยวคำว่า perfect เราเอาไว้ทีหลัง แต่หมายถึงว่าสวย perfect คือระดับนางงามอะไรขนาดนั้น ไม่ค่ะ แม่ผัวเขาไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่ลูกชายต้องการ อันนี้คือข้อแรกที่ขัดแย้งกันระหว่าง ลูกชายกับแม่ผัวแล้วนะ <laughs> ประเด็นที่สอง <laughs> ลูกชาย อาจจะต้องการแค่ คนที่มาคอย support เวลาที่เขาเหนื่อย เขาเพลีย หรือเขาอะไรก็แล้วแต่ คือเหมือนว่าเขา down อะไรเงี้ย เขาต้องการคนมาดูแลปลอบใจเขา ซึ่งไม่ใช่แม่โอเคไหม ถามว่าในในในตรงจุดนี้ ทำไมแม่ถึงดูแลไม่ได้มันไม่เหมือนกันค่ะคุณแม่ <laughs> มันต่างกันใช่ไหม แต่ในความคิดของแม่คือถ้าลูกต้องการแค่นี้แม่ก็ช่วยได้นะแม่ปลอบได้แม่ดูแลหนูได้ แต่สิ่งที่แม่ผัวต้องการ คนที่จะมาดูแลลูกชายเขาคืออะไรคะ แม่บ้านแม่เรือนค่ะมาช่วยค่ะหุงข้าวทำกับข้าว ทำอาหารซักผ้าล้างจานเลี้ยงหมาล้างรถอะไรก็ตามแต่ <laughs> จริงๆอันนี้คือคุณจะบอกว่าแม่ผัวบางคนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหนึ่งร้อยคนอาจจะมีสัก ยี่สิบคนอะให้เยอะแล้วนะเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแม่ผัวที่ไม่ต้องการให้ลูกสะใภ้มาดูแลเรื่องงานบ้านอันนี้เป็นส่วนน้อยเห็นปะว่าในส่วนแบ่งอะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ต้องการลูกสะใภ้ที่จะต้องมาดูแลในเรื่องของการงานบ้านอะไรทั้งหมด ให้กับลูกชายเขา สองแล้วนะที่ขัดแย้งกัน โอเคไหม <laughs> ผู้ชายเขาอาจจะแบบเดี๋ยวช่วยกันทำก็ได้หรือว่าจ้างแม่บ้านก็ได้อันนี้มันก็คืออยู่ในส่วนของอาจจะเป็นแม่ผัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะจ้างแม่บ้านมาทำอะไรได้อย่างนี้แต่จริงๆแล้ว แม่ผัวต้องการคนที่เป็นงานบ้านงานเรือนนะคะ ไม่ต้องการคนสวยค่ะคนสวย เอามาทำอะไรหยิบโยงเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อจับอะไรไม่เป็นอย่างนี้เขาก็ไม่ต้องการนะคะ คือถ้าคุณไม่มีหนึ่งในสองข้อนี้คือ คุณ คุณอาจจะสวย หรือคุณอาจจะเป็นงานบ้าน อ่ะคุณผ่านสองข้อนี้แม่ผัวไม่ต้องไม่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 ได้วอรี่คือคุณสวยและคุณก็เป็นงานบ้าน แต่ข้อสาม คุณก็จะมาเกาะลูกชายเขากินตลอดไม่ได้นะคะหรือต่อให้คุณทำงานบ้านให้หัวฟูให้หัวหยองหัวยุ่งไปเลย แม่ผัวเขาก็ต้องการเงินค่ะ โอเคไหม ร้อยคนอาจจะมีสักห้าสิบในส่วนส่วนของตรงนี้แต่คุณจะโชคดีไปอยู่ฝั่ง ห้าสิบไหน ห้าสิบซ้ายหรือห้าสิบขวา ที่คุณไม่ต้องมีงานประจำทำคุณไม่ต้องมีรายได้คุณไม่ต้องมีสมบัติพัสถานของคุณเอง นี่คุณจะได้ฝั่งไหนบังเอิญคุณไปเจอ ผู้ชายที่เขายอมรับได้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินไม่ต้องมีรายได้คุณไม่ต้องมา support ครอบครัวเขา แต่แม่ผัวเขาต้องการ อันนี้คือผู้ชายซ้ายผู้ชายเขียวแต่ ถ้าคุณไปเจอผู้ชาย ซ้ายแม่ผัวก็ซ้าย อีกฝั่ง มันจะเป็นไปได้ไหม <laughs> นะ จริงไหมคะ ถ้าคุณ คุณไปโอเคเจอแบบนี้อ่ะ มันจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์กันเชียว <laughs> ที่มันจะได้ โอเคล่ะ คุณอาจจะได้ทั้งสองแบบนี้ แต่อาจจะบังเอิญ ผู้ชายอาจจะไม่ใช่สเปคคุณก็ได้ มันก็ไม่ลงเอย มันก็ไม่พอดีและก็ไม่ลงตัวถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าผู้หญิงน่ะ ควรที่จะมีอะไรบ้างสำหรับการที่จะต้องแต่งงานมีครอบครัว แค่หนึ่งครอบครัว โอเคไหม แต่ทุกอย่างอ่ะมันประดังประเดเข้ามา อันนี้คือเราพูดกันในเรื่องของเพื่อให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้ คุณสามารถที่จะปรับกับชีวิตของครอบครัวของคุณให้มัน ให้มันอยู่กันได้แบบ มีปัญหาน้อยที่สุดจะบอกว่า ให้มันไม่มีปัญหาเป็นไปไม่ได้ เพราะทุกครอบครัวยังไงก็ต้องมีปัญหา เพราะเวลาคนเยอะคนอยู่รวมกันเยอะ ปัญหาเล็กน้อยก็อาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตหรือเรื่องใหญ่โตอาจจะเป็นปัญหาเล็กน้อยยังแต่ยังไงมันก็คือมีปัญหา <laughs> โอเคไหมคะ ถามว่าแล้วในหัวข้อไหนที่จะต้องโฟกัส มันก็ผ่านไปแล้วทั้งสามหัวข้อ โอเค คุณอาจจะเป็นคนสวย คุณอาจจะเป็นงานบ้าน คุณอาจจะมีงานประจำ งานประจำหรือ เขาเรียกว่าอะไร รายได้ของคุณเนี่ย มีผลกับการพิจารณาของแม่ผัว คุณโอเคไหม คือต่อให้คุณจะไม่มีสมบัติพัสถานใดๆเลย แต่คุณมีรายได้เป็นของคุณเอง อันนี้คือคุณก็สามารถที่จะผ่านด่านแม่ผัวเข้าไปได้ง่ายนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่มีสมบัติ แต่ว่าคุณสามารถที่จะสร้างได้ อันนี้ถามว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์สำหรับแม่ผัวที่อาจจะคิดแบบนี้ คิดเป็นร้อยละหกสิบห้ากันแล้วกัน <laughs> แต่ก็ยังเยอะอยู่นะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แม่ผัวที่หยวนหยวนถ้าลูกสะใภ้ไม่มีสมบัติติดตัวใดๆมา แต่คุณมีรายได้ประจำของคุณ คุณมีงานสุจริต คุณสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้โดยที่คุณไม่ต้องแบมือขอแต่ลูกชายเขาโอเคปะ พอคุณขอจาก แม่เอ้ยคุณขอจากลูกชายเขาตลอด แล้วฉันล่ะ <laughs> แม่ผัวใช่ไหม แล้วฉันล่ะ ฉันเลี้ยงของฉันมาจนป่านนี้แล้ว ถูกไหมคะ ผู้หญิงบางคนแม่ผัวบางคนอาจจะเออ โตแล้วก็ต้องมีครอบครัวของตัวเองนะลูก แต่คุณ คุณในใจคุณลึกๆอ่ะ คุณก็ยังรักก็ยังห่วงลูกชายของคุณอยู่ดี อันนี้ ไม่มี ไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไม่มีแม่คนไหนที่เขาจะไม่สนใจลูก โอเคปะ ถ้าลูกเขาเป็นคนดี ยังไงเขาก็รักลูกเขาค่ะ นะคะ แล้ว พอ คุณเป็นคนที่มีสมบัติล่ะ ไอ้สองข้อเนี้ยคุณจะ ไม่มีผลเลยทันที คุณไม่ต้องสวยก็ได้ คุณไม่ต้องเป็นงานบ้านก็ได้ ถ้าคุณมีสมบัติติดตัวมา นี่คือหัวข้อที่สี่ ใช่ไหม ถ้าลูกสะใภ้มีสมบัติพัสถานติดตัวมาเยอะแยะมากมาย ข้าทาสบริวารเยอะแยะ <laughs> คุณไม่ต้องไปอะไรเลย แค่คุณมีสมบัติแค่นั้น ผ่านหมดค่ะ ไม่ว่าลูกชายคุณจะดีหรือไม่ดี คุณจะเลวหรือแม่อะไรก็ช่าง มาในสถานะไหน ผ่านหมดทุกอย่างแค่คุณมีสมบัติ แต่ถ้าคุณไม่มีอะไรเลย ทำใจเถอะนะคะ อย่าหาเลยค่ะผัว ต่อให้มีผัวนะคะ คุณก็ไม่ผ่านด่านแม่ผัวค่ะ อาจจะโชคดีไปเจอคนที่แม่ผัวตาย พ่อผัวไม่มี อันนั้นน่ะถือเป็นโชคดีของคุณนะคะ คือคุณอาจจะ ไม่ต้องมีอะไรเลย แค่เขาถูกใจคุณ นั่นก็คือโอเคแล้ว ผ่านทุกอย่างผ่านโอเคหมด จบไหม เพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วการแต่งงาน เพราะว่าไม่มีพ่อผัวแม่ผัว เรื่องเอ่อ อาจจะเป็นญาติพี่น้องเขามันก็มีนิดหน่อย ซึ่งตรงเนี้ยเชื่อว่าผู้ชาย ร้อยละแปดสิบเขาสามารถที่จะตัดได้ แต่ พ่อกับแม่เขาเนี่ยยังไงเขาก็ตัดไม่ขาดนะคะ อันนี้ก็คือฝาก เอาไว้แค่นี้แหละ <laughs> สำหรับคลิปคลิปนี้โอ้บอกบอกก็จะว่าบอกว่าจะ มากินไปแล้วก็พูดไป มานั่งพูดอย่างเดียวเลย <laughs> ใช้เวลาไปเท่าไหร่เราไม่รู้เนี่ย อืม เดี๋ยวค่อยมาเจอกันคลิปหน้ากัน <laughs> วันนี้ผ่านไปก่อนนะคะสำหรับประเด็นพ่อผัวแล้วก็ลูกไอ้แม่ผัวแล้วก็ลูกสะใภ้นะ